สวัสดีครับเพื่อนๆก็ผมตอนนี้ที่ผมโอน เอ็กซ์ อาร์ พี เข้าในพอร์ตนะครับก็เงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็รู้สึกชื่นใจขึ้นมาหน่อยนะครับเขาก็ส่งข้อความมานะครับผมส่งข้อความมาว่าได้ทำการโอน เอ็กซ์ อาร์ พี เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือก็คือเป็นบทเรียนหนึ่งนะครับที่ผม ไม่ค่อยที่จะ ละเอียดมากนักนะครับในการโอนเพราะเราเร่งรีบมากเกินไปนะครับแต่ต่อไปก็อยากฝากเตือนทุกคนนะครับให้ดูให้ดีนะครับอย่าให้ผมผมเป็นกรณีศึกษาแล้วนี่คือโอนถูกนะครับแต่เพียงแค่ว่าผมไม่ได้ณเวลานั้นก็คือพลาดโอกาสในการซื้อขายเหรียญขึ้นลงผมไม่ซีเรียสแต่เพียงแค่ว่าผมต้องซื้อนะตอนนั้นนะครับผม แล้วทีนี้ต่อไปนะครับถ้าเกิดว่า เราถ้าเราโอนผิดหรือ แท็กผิดโค้ดผิด user ผิด นะครับผมกระเป๋าผิดอะไรเนี้ยมันจะไม่รู้มีวิธีแก้หรือเปล่านั่นคือเราน่าจะเครียดกว่าแต่กรณีนี้ผมโชคดีคือผมโอนถูกทุกอย่างเลยนะครับแต่เพียงแค่ว่าปลายทางเขาระงับอยู่เหมือนกับแบงก์ปรับปรุงระบบอยู่เงินเข้าไม่ได้อะไรแบบประมาณนี้นะครับโอเคเป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับตอนนี้จะสามารถ rebound ขึ้นกลับได้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับผมโชคดีนะครับผมคลิปนี้ก็ผมมา train เขาเทรดคริปโตอยู่นะครับก็ไม่สะดวกที่จะทำคลิปนานนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ